สวัสดีครับผมนายธนทรจันแสงเลขที่5ครับวันนี้ผมมาเล่าเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดต้นไม้ มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับขวานเข้าป่าเพื่อเข้ามาตัดกิ่งไม้ ในขณะที่ตัดต้นไม้ก็เกิดสิ่งไม่คาดคิดขึ้น ขวานในมือก็หลุดออกไปตกลงในน้ำ
อัลล่าขวานหลุดมือ
คนตัดไม้ก็นั่งร้องไห้ข้างต้นไม้นั่งเศร้าเสียใจเพราะเขาเสียขวานที่ใช้ประกอบอาชีพของเขานั้นตกลงไปในน้ำ
ฝือขวานของข้า
ทันใดนั้นเองมีชายคนหนึ่งนิรนามปรากฏตัว เดินออกมาจากหลังต้นไม้
ท่านเป็นอะไรล่ะฮึแค่ทำสตอร์มเบรกเกอร์ตกไปในน้ำน่ะสิ
ชายนิรนามก็ซักถามคนตัดไม้เรื่อยๆ
สตอร์มเบรกเกอร์หรอมขวานสายฟ้าน่ะข้าได้มาจากราชาคนแคระยักษ์อิทริ เดี๋ยวข้าลงไปในน้ำเอาให้ท่านนะ ข้าขอบใจเจ้านะน้ำใจเจ้างามยิ่งนัก
ชายนิรนามกระโดดลงไปในน้ำเพื่อนำขวานมาให้กับชายคนตัดไม้
ข้าน่ะเคยเป็นแชมป์โอลิมปิกมาด้วยล่ะรู้เปล่า
หลังจากหายไปสักพัก
หายไปนานจังจมน้ำตายแล้วมั้งเนี่ย
หายไปสัก1 ชั่วโมงชายนิรนามก็ขึ้นมาจากน้ำพร้อมกับขวานอันสุดเฟี้ยว
นี่ของท่านใช่หรือไม่ ไม่ใช่ของข้านะ
ผ่านไป1 วันจนถึงกลางคืน
โอ้ผ่านไป1 วันแล้วข้ากลับไปนอนดีกว่าไหมเนี่ย
หลังจากนั้นชายนิรนามก็ผุดขึ้นมาจากน้ำ
แล้วนี่ล่ะใช่ของท่านหรือไม่โอ้โห ไม่ใช่อ่ะ
หลังจากนั้นจนผ่านมานับ7 ชั่วโมงจนถึงเช้าในเวลาตี 5ชายนิรนามก็โผล่มาจากน้ำอีกครั้ง
แล้วนี่ล่ะใช่ของท่านหรือไม่ใช่แล้ว ขอบคุณท่านจริงๆนะ
และแล้วชายนิรนามก็ปรากฏตัวกร่างเป็นเทพารักษ์แล้วก็ให้ขวานทั้งสามแก่ชายตัดไม้ ท่านเป็นคนดีนะข้าให้ท่านทั้งสามอันเลยนี่แน่
ข้าขอขอบคุณท่านจริงๆนะจุ๊บจุ๊บว้า
จบการเล่าเรื่องเพียงเท่านี้ครับ คติสอนใจครับทำดีย่อมได้ดีทำอัปรีมันจะได้ดีได้ยังไง อิอิขอบคุณครับ